ผมอยู่กับผมนะครับช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมมาดูวิธีการโป๊ร่องรอยต่อไม้นะผมแบบนี้นะผมว่า ใช้อะไร แล้วก็ทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม ผมนี่นะครับผมคือร่องไม้นะผมที่มันห่างนะครับผมคือไม้เรา หดหรือว่าโดนน้ำโดนฝนมันหดนะเกิดร่องแบบนี้นะครับผมวิธีการแก้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมเขาจะใช้ขี้เลื่อยผสมกับกาวลาเทกนะครับผมในการโป๊นะครับผมแต่ว่า มันก็มีอายุการใช้งานนะครับผมเวลานานๆไปมันก็ขี้เลื่อยมันก็จะแตกนะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับผมในการโป๊แบบใหม่นะครับผมที่แข็งแรงกว่าขี้เลื่อยนะครับผมว่าใช้อะไรก็มาดูเลยครับครับผมสิ่งที่จะมาโป๊ร่องไม้วันนี้ครับผมคือโป๊พลาสติกรถยนต์แล้วครับผมแบบ ทู เค นะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่เป็นกระบอกแบบนี้นะครับผม
เขามีเป็นชุดหรือว่าไงพี่กด
คือ ใช่มีเป็นชุดแบบนี้นะผมนี่ชุดนี้แบบนี้นะครับผมก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปนะผมนี่นะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะผมถ้าเป็นกาวลาเทคเนี่ยมันจะช้านะผมในการผสมแล้วก็พอรอยแห้งเนี่ยแต่สำหรับตัวเนี้ยมันสามารถเร่งได้นะผมคือตัวเนี้ยคือผสมกับตัวนี้นะผมถ้าตัวใช้ตัวนี้เยอะมันก็จะแห้งเร็วนะผม เวลาเราใช้เราก็จะผมผสมทีละหน่อยนะผมในการโป๊นะครับผม เพราะว่าเวลานั้นอ่ะเนื้อพื้นผิวที่เราใช้เนี่ยมันก็จะแข็งแล้วก็อยู่ตัวเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นนี่มาดูนะครับผมนี่เปิดเลย นะครับผมใช้ ขอบเกียงโป๊นะครับเปิดกระป๋องแบบนี้ค่อยๆงัดขึ้นนะครับผม เปิดให้รอบ นี่นะครับผมก็จะได้เป็นนี่เนื้อครีมแบบนี้นะครับผมนี่เวลานั้นเราก็ ใช้เกียงโป๊นะครับผม นี่ พอเราได้ขึ้นมาแบบนี้ผมก็ไว้บนเกียงโป๊เลยนะครับผมก็นี่นะครับผมบีบนี้นิดนึง นิดเดียวนะครับผมถ้าบีบเยอะมันจะแห้งไวนะผมเราอาจจะโป๊ไม่ทันนะครับผม หลังจากนั้นก็นี่ครับผม
เฮ้ยน่าสวยอ่ะ
ผสมให้มันเข้ากันนะครับผม ครับผมพอผสมได้เสร็จก็นี่นะครับผมปาดแบบนี้นะครับผมนี่ นี่ครับผมยัดไปตามร่องเลย นี่ครับผมมันจะ เราก็เอาทิ้งไว้ให้มันนูนสักนิดนึงนะครับผมเวลานั้นเราก็ได้เก็บงานมันเวลานั้นจะได้เรียบเสมอนะครับผมนี่
อืมสวยจัง
นะครับผมก็เวลาโป๊ก็นี่นะผมจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมของเขานี่จะเริ่มแห้งแล้วนะผมเวลาแห้งแล้วเนี่ย มันจะแข็งมากเลยนะผมคือโป๊ตัวนี้จะแข็งแข็งกว่าเอ่อ พวกขี้เลื่อยนะผมที่ผสมกาวลาเทกนะครับผมก็เวลาเนี้ย มันก็จะทำให้รอยโป๊เนี่ยสนิทไปเลยนะผมก็เป็นวิธีง่ายๆนะผมสำหรับการโป๊นะผมร่องไม้นะครับผมนี่นะผมเป็นวิธีการโป๊นะผมที่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะผมในการโป๊ร่องไม้หรือโป๊ไม้นะผมเพราะว่าอันนี้จะแข็งแรงนะครับผมกว่ากาวลาเทคที่ผสมกับขี้เลื่อยนะครับผมก็สำหรับวิธีการขัดนะครับผมก็ถ้าอยากดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปการขัดให้ดูนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผม ชอบคลิปในการโป๊ไม้แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ